เอายังอยู่ในห่วงของทางพระพุทธศาสนาอยู่ค่ะ ขยับไปทางจังหวัดหนองบัวลำภูเนาะค่ะ จังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ เพิ่นได้จัดงานประเพณีสักการะหลวงปู่ขาวอนาลโย งานวันกตัญญูตาบูชา คุณพระบูรพาจารย์ แล้วก็งานเทศกาลสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในวันวิสาขบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ที่วัดถ้ำกองเพลจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ มีการจัดงานประเพณีสักการะหลวงปู่ขาวอนาลโย การจัดงานวันกตัญญูตา บูชาคุณพระบูรพาจารย์ แล้วก็งานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาค่ะ เนื่องในวันวิสาขบูชา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยในช่วงเช้าค่ะก็มีการทำบุญตักบาตรและก็ถวายภัตตาหาร โดยมีพระราชภาวนาวชิรากร หรือว่าหลวงพ่ออินทวาย สันตุสโก เป็นประธานนำพระสงฆ์ค่ะ ออกรับบิณฑบาตจากพุทธศาสนิกชน ที่ได้มาถาตักบาตรเนาะค่ะกะมากันอย่างเนื่องแน่นเลย มีการจัดพิธีบูชาพระบูรพาจารย์ หลวงปู่ขาวอนาลโยค่ะ อยู่ที่บริเวณอาคารพิพิธภัณฑ์อัฐบริขาร หลวงปู่ขาวอนาลโย แล้วก็หลวงปู่บุญเพ่งเขมาพิรโต อยู่ที่บริเวณเจดีย์อัฐิบริขารเขมาพิรโต พระภาวนาวชิรากร หรือว่าหลวงพ่ออินทวายค่ะ เพิ่นก็เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ทั้งนี้ก็มีนายสุวิทย์จันหวน ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูเป็นประธานฝ่ายฆราวาสค่ะ มีนายกเหล่ากาชาดจังหวัด ปลัดจังหวัด วัฒนธรรมจังหวัด รวมไปถึงประชาสัมพันธ์จังหวัด นายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด รวมไปถึงพุทธศาสนิกชนจากทั่วสารทิศค่ะ เดินทางมาร่วมงานจำนวนหลายเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะกิจกรรมดังกล่าวค่ะก็เป็นกิจกรรมสำคัญที่มูลนิธิหลวงปู่ขาวอนาลโยได้ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและพุทธศาสนิกชนเนาะค่ะจัดขึ้นเพื่อแสดงความกตัญญูกตเวทีน้อมรำลึกในพระคุณของพระบุรพาจารย์และสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามให้อยู่คงสืบไปเนาะค่ะสำหรับเครื่องสักการะที่จัดถวายนั่นก็ประกอบด้วยพวงมาลัยดอกมะลิพานดอกไม้สดซึ่งจัดขึ้นอย่างประณีตสวยงามเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาค่ะ